เคยมีวันที่เราอยากซดน้ำซุปร้อนๆนะคะ แซ่บก็ได้ ไม่แซ่บก็ได้ วันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำซุปเนื้อค่ะ การอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆ ก็ยิ่งห่างไกลจากอาหาร วันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่า ครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ ใช้งบไม่สูง และทำให้ชีวิตบนที่สูง สูงขึ้นได้อีก ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน
High Zone Kitchen.
ซุปเนื้อเนี่ยนะคะ จริงๆป้าป้อมได้กินมาตั้งแต่เด็กๆ แม่ต้มเป็นซุปเนื้อเบาๆให้กิน มาเห็นอีกทีทั่วไปก็คือ ร้านอาหารที่ขายข้าวหมกไก่ของอิสลามค่ะ อันเนี้ยเขามาตบพริกใส่เครื่องให้แซ่บขึ้นไปอีก แต่จริงๆก็คือฐานของซุปเนื้อ ซุปหางวัวตัวเดียวกันเลยค่ะ และจริงๆอ่ะป้าป้อมอยากให้ทุกคนน่ะได้ลองทำเอง เพราะมันง่ายมาก ง่ายซะจนป้าป้อมเองก็ตกใจเหมือนกัน ง่ายขนาดนี้จะอร่อยแบบนี้ได้อย่างไร เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราเริ่มจากการต้มน้ำก่อนเลยนะคะ ป้าป้อมต้มน้ำล่วงหน้าไปก่อนเลยค่ะ ประมาณ 2 ลิตร ส่วนของเนื้อที่ป้าป้อมจะใช้นะคะ ก็คือน่องลายค่ะ ป้าป้อมเป็นคนชอบน่องลาย เพราะว่ามันมีความเป็นเส้นเอ็นและเนื้อปนกันอยู่ เราจะหั่นนะคะ เป็นชิ้นที่ไม่บางมาก เพราะว่าเนื้อน่องลายเนี่ยเคี่ยวนานค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเนี่ย ดังนั้นเนื้อจะหดลงไปอีก เราก็เลยต้องหั่นให้ค่อนข้างหนานิดหนึ่ง จะมาดูชัดๆ เนื้อที่หั่นออกมาแล้วตรงกลางจะเป็นลายแบบนี้ค่ะ ป้าป้อมจะหั่นเป็นชิ้นหนาประมาณ 1 เซนครึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนื้อน่องลายสวยๆนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะหาซื้อได้ตามตลาดค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตหาไม่ค่อยได้ แล้วป้าป้อมแนะนำว่าไปตลาดในเขตที่มีมุสลิมเยอะนิดหนึ่ง เพราะเขากินเนื้อเป็นหลัก เขาจะมีชิ้นส่วนของเนื้อที่ดีๆค่ะ ป้าป้อมมักจะได้จากตลาดมีนบุรีบ้าง ตลาดอ่อนนุชบ้าง ตลาดพระโขนงพวกนี้มีหมดนะคะ ลองดูค่ะ จะสังเกตเห็นว่าป้าป้อม ได้เนื้อมายังไงใช้อย่างนั้นเลยไม่มีการตัดแต่งเพิ่มเพราะว่าการเคี่ยวเปื่อยนะคะส่วนที่ติดมันและส่วนที่เป็นพังผืดหรือเป็นเอ็นพอเปื่อยแล้วเนี่ยมันกินอร่อยมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาออกเลยค่ะไม่ต้องตัดแต่งแต่ปัญหาจะอยู่ที่ว่าเวลาหั่นนะคะจะกินแรงเราหน่อยเนี่ยป้าป้อมเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะวันนี้ใช้เนื้อแค่กิโลเดียวเหมือนไปวิ่งออกกำลังมาสัก15นาที20นาทีแล้วค่ะ เมื่อเราหั่นเนื้อเสร็จแล้วพักเหนื่อยได้เล็กน้อยนะคะคราวนี้ก็ใส่ลงไปในหม้อน้ำที่เดือดอยู่แล้วค่ะตอนนี้นะคะน้ำเดือดใส่เนื้อไปแล้วป้าป้อมรอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วจะลดไฟลงมาเป็นไฟกลางๆลดไฟทำไมคะ แม่เคยสอนป้าป้อมว่าเวลาต้มน้ำซุปเนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำขุ่นมากนะคะให้ใช้ไฟอ่อนๆและห้ามปิดฝาค่ะไม่งั้นน้ำซุปของเราจะขุ่นนี่นะคะเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะป้าป้อมจะลดไฟลงมาเป็นไฟกลางๆนะคะแล้วก็ปล่อยเขาเคี่ยวไป อีกสักแป๊บหนึ่งจะเกิดฟองฟองแรกเนี่ยให้ช้อนทิ้งได้เลยค่ะ ตอนนี้ถามว่าเราต้มเนื้อเฉยๆใช่ไหมคะอย่าเสียเวลาค่ะเราจะ ใส่ผักที่จะทำให้ซุปเนื้อเนี่ยอร่อยเมื่อกี้นี้นะคะเราใช้เขียงหั่นเนื้อ เราก็ต้องทำความสะอาดทั้งมีดและเขียงให้เรียบร้อยก่อนค่ะถ้าเราเป็นเชฟมืออาชีพเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนเขียงซึ่งเราทำที่บ้านไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกค่ะใช้กระดาษหรือผ้าชุบน้ำนี่แหละค่ะเช็ดทำความสะอาดหรือเอาเขียงไปล้างเลยก็ได้ คราวนี้ล่ะค่ะผักต่อไปที่จะช่วยให้ความหวานกับซุปเนื้อของเราก็คือหัวหอมใหญ่ค่ะ หัวหอมใหญ่เนี่ยนะคะป้าป้อมจะหั่นให้ค่อนข้างเล็กเพราะว่าป้าป้อมอยากให้หอมใหญ่เนี่ยละลายลงไปในน้ำซุปป้าป้อมก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆค่ะประมาณนี้นะคะ และเราก็ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปในน้ำซุปค่ะเนื้อ1กิโลใช้หัวหอมใหญ่ประมาณ1หัวใหญ่ก็พอค่ะผักชนิดต่อไปที่เรามักจะเห็นในซุปเนื้อแต่เห็นแบบประปรายก็คือมะเขือเทศค่ะ ป้าป้อมจะใส่ลงไปต้มเลยเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมีรสอมเปรี้ยวแต่แปลกจริงๆเลยเดี๋ยวลองดูว่าเราใส่ลงไปในซุปเนื้อมันจะไม่เปรี้ยวมากจะอร่อยกำลังดีทีเดียวค่ะเราผ่าออกแล้วก็เอาแกนออกนะคะหั่นมะเขือเทศเป็นเสี้ยวๆนะคะป้าป้อมใช้เพียง3ลูกเท่านั้นค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเร่งไฟให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เราจะเริ่มเห็นว่าซุปของเรามีฟองของเนื้อที่เริ่มสุกลอยขึ้นมา ตรงนี้ล่ะค่ะ เราจะต้องตักทิ้ง ตักฟองออกทิ้งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะฟองเนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้น้ำซุปเนี่ยขุ่นได้ค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราใส่ผักที่ช่วยให้รสชาติหวาน คราวนี้เราจะใส่ผักที่จะให้กลิ่น นั่นก็คือ ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายเนี่ยป้าป้อมว่าเป็นอะไรที่เข้ากันกับความเป็นเนื้อได้ดีมากๆเลยนะคะ ป้าป้อมก็จะแค่หักรวมให้เขาพอจะแตกๆบ้าง แล้วก็จับตัวขึ้นช่ายพันกันเองนี่แหละค่ะ ง่ายๆ มันไม่ติดก็ไม่เป็นไร แต่ขอขยุ่มลงไปก่อนครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้หอมก็คือพริกไทยเม็ดค่ะ เครื่องปรุงรสเดียวที่ป้าป้อมจะใช้ในซุปเนื้อก็คือเกลือป่นค่ะ เชื่อไหมคะ แค่เกลือป่นตัวเดียวเนี่ย ซุปเนื้อของเราก็รสชาติหอมอร่อยได้ไม่แพ้ซุปอื่นๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าครัวชั้นสูงในวันนี้ เดี๋ยวเราจะได้นั่งพักอีกประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง เพื่อรอให้หอมใหญ่นุ่มแตกลงไปในน้ำซุป และเนื้อน่องลายของเราเปื่อยมากพอค่ะ เราจะเคี่ยวของเราไปเรื่อยๆ แต่ ไม่ต้องห่วงค่ะ ป้าป้อมมีงานให้ทำอยู่แล้ว ถ้ายังไม่มีอะไรทำ จำได้ไหมว่าหัวหอมเจียวเนี่ยป้าป้อมทำยังไง ป้าป้อมซอยให้ค่อนข้างหนานิดนึง และป้าป้อมก็คลุกกับแป้งทอด และเอาไปเจียวจนหอมเจียวสวยงามประมาณนี้ค่ะ สำหรับหอมเจียวเนี่ยนะคะทำไว้ได้เลยค่ะ ใช้น้ำมันเจียวทีเดียว แห้งแล้วเก็บเข้ากล่อง ปิดฝาแน่นๆ เข้าตู้เย็นใช้ต่อได้อีกเป็นเดือนๆเลยค่ะ ตัวต่อไปที่ป้าป้อมจะแนะนำก็คือหอมแขก หอมแขกที่ป้าป้อมต้องการคือลูกเล็กประมาณนี้ ปกติแล้วหอมแขกอ่ะ เดี๋ยวนี้พัฒนาสายพันธุ์มาลูกมันโตเกินความน่ารักน่ากินมันไม่มีเลยป้าป้อมต้องไปเดินเลือกจากตลาดมาให้ได้ลูกเล็กๆประมาณนี้ค่ะ หอมแขกเนี่ยป้าป้อมจะใส่ลงไปทั้งลูกเลยค่ะ เพราะเวลาเปื่อยแล้วเขายังคงรูปอยู่ ตักลงมาในชามแล้วมันดูน่ากิน เพราะว่าเดี๋ยวอ่ะหอมใหญ่ของเราจะละลายไปหมดเลย นี่ค่ะป้าป้อมใส่หอมแขกลงไปเลยนะ เนื่องจากเรามีเวลาเหลือนะคะป้าป้อมอยากจะอธิบายว่าการปรุงรสเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เนื้อเปื่อยผักนุ่ม แล้วก็งวดตามที่เราต้องการ เราค่อยมาชิมอีกทีหนึ่ง และปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวล้วนๆเลยค่ะ ถ้าบางบ้านอาจจะเคี่ยวไฟแรง น้ำซุประเหยมากไปก็เติมน้ำลงไปได้ค่ะทีนี้ถ้าชอบน้ำแซ่บนี่ค่ะป้าป้อมเตรียมนี่ไว้เลยพริกขี้หนูและมะนาวป้าป้อมเห็นตามร้านที่ขายข้าวหมกไก่ของอิสลามนะคะเขาไม่ใช้พริกขี้หนูสวนกันเขาจะใช้พริกจินดาเม็ดใหญ่เขาจะตบให้แตกแล้วก็สับหยาบๆใส่ลงไปค่ะแต่ตอนนี้ป้าป้อมยังไม่ทำเพราะว่าพริกถ้าเราหั่นทิ้งไว้สับไว้จะดำนะคะ ส่วนขึ้นช่าย เราก็มาซอยหรือหั่นเป็นท่อนแล้วแต่ชอบเลยค่ะว่าใครชอบหนาชอบบางดังนั้นเพื่อเป็นความยุติธรรมนะคะป้าป้อมจะทำแค่ครึ่งครึ่งกลางๆค่ะคือหั่นหยาบ ตอนนี้ป้าป้อมมาลองดูว่าเนื้อเนี่ยเปื่อยประมาณไหนนะคะนี่ค่ะแบบที่จิ้มส้อมเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยชิ้นที่แนะนำให้ลองก็คือชิ้นที่เป็นเอ็นคือถ้าเอ็นเปื่อยชิ้นอื่นก็เปื่อยแน่นอนค่ะน้ำที่เห็นเนี่ย จะขุ่นขึ้นขุ่นเพราะการแตกตัวของหัวหอมค่ะแต่ตัวซุปจริงๆแล้วไม่ขุ่นนะคะแต่เจอการแตกตัวของหัวหอมทำให้สีซุปเข้มข้นขึ้นค่ะ คราวนี้ก็ได้เวลาที่จะมาชิมแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า แค่เกลือเนี่ยจะทำให้รสชาติอร่อยได้ขนาดนี้ สามารถดึงรสหวานของหัวหอมออกมาได้มะเขือเทศที่อมเปรี้ยวกลายเป็นหวานอร่อยและกลิ่นหอมของพริกไทยเม็ดและขึ้นช่ายค่ะตอนนี้เราต้มไปเติมน้ำไป จนได้ปริมาณของน้ำซุปที่พอเหมาะแล้วป้าป้อมแนะนำให้ชิมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะรับประทานนะคะ ถ้าเป็นรสเบาๆป้าป้อมชอบแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าจะปรุงรสให้แซ่บนะคะ ป้าป้อมขอเติมเกลืออีกนิดให้เข้มข้นค่ะ เห็นไหมคะลักษณะของหอมแขกเมื่อต้มสุกแล้วเขายังจะทรงรูปทรงแบบนี้ซึ่งเราใส่ลงไปในชามมันจะน่ากินแล้วกินไปด้วยนะคะหวานมากค่ะตักลงจานกันเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้ซุปเนื้อร้อนๆหอมๆนะคะ แต่ ขั้นต่อไป คราวนี้ถ้าเราอยากกินแบบแซ่บล่ะค่ะ เราทำอย่างไร นี่เลยค่ะ เรามีพริกขี้หนู พริกขี้หนูจะใช้พริกขี้หนูจินดาหรือพริกขี้หนูสวนตามแต่จะชอบเลยค่ะ ตบให้แตกแล้วเราก็สับหยาบใส่ลงไปค่ะ นอกจากพริกขี้หนูแล้วนะคะ ป้าป้อมจะ บีบมะนาวกันตรงนี้เลยค่ะ แล้วท้ายที่สุดเราก็จะโรยขึ้นช่ายหั่นและหัวหอมเจียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปเนื้อร้อนๆ รสชาติถูกใจเราเองแซ่บหรือไม่แซ่บก็ได้นะคะ พร้อมที่จะซดให้ชื่นใจแล้วค่ะ มาลองทำกันดูนะคะ ซุปเนื้อสไตล์ป้าป้อม รับรองอร่อยเด็ดไม่แพ้ใครค่ะ เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ